สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง ในรายการธรรมบันดาลกรรม Story เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต อะไรคือสิ่งที่มีอำนาจเหนือที่สุด บางคนอาจจะคิดว่า คือกรรมที่เราสั่งสมมาทั้งชีวิต บุญที่ทำบาปที่ก่อ แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านั้นมีผลอย่างมหาศาล แต่หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่พวกเราเคารพรัก ท่านได้เมตตาสอนไว้เสมอว่า มีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ พลังที่สามารถพลิกชะตากรรมในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนลมหายใจจะหมดไป นั่นคือ อารมณ์จิตสุดท้ายของเรานั่นเองครับ ความคิดเพียงแวบเดียว ความรู้สึกเพียงชั่ววูบในตอนนั้น สามารถส่งเราไปสู่สุคติภูมิที่สว่างไสว หรือฉุดชกระสากเราลงสู่ทุกขติภูมิที่มืดมิดได้อย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง จากพระธรรมบท ที่หลวงพ่อท่านเคยนำมาสอนไว้ เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้ เรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่ชะตาชีวิตพลิกผันจากความแร้นแค้น สู่การเกิดเป็นเดรัจฉาน และทะยานขึ้นสู่สูงสวรรค์ด้วยพลังแห่งศรัทธา นี่คือตำนานของ โฆษกเทพบุตรครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในแคว้นมคธ ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง แต่บัดนี้กลับถูกความแห้งแล้งและโรคระบาดเข้าคุกคามอย่างหนัก ลองจินตนาการตามนะครับ ผืนดินแตกระแหงสุดลูกหูตา ต้นไม้ใบหญ้าแห้งกรอบเป็นสีน้ำตาล ในหมู่บ้านที่เคยคึกคัก บัดนี้เหลือเพียงความเงียบงัน มีแต่เสียงลมร้อนๆที่พัดเอาผุ่นดินและกลิ่นอายของความตายคละคลุ้งไปทั่ว ณ หมู่บ้านเล็กๆนั่นเอง มีครอบครัวที่น่าสงสารครอบครัวหนึ่ง สามีชื่อว่าโกตุหริกะ ภรรยาของเขา และลูกน้อยที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม พวกเขาได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่หัวใจพ่อแม่ทุกคนต้องแตกสลาย นั่นคือการหนี หนีจากความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะ พวกเขาออกเดินทางอย่างไร้จุดหมาย เสบียงที่มีเพียงน้อยนิดร่อยหรอลงทุกวัน จากที่เคยเดินสามคนพ่อแม่ลูก เรี่ยวแรงก็เริ่มถดถอย โกตุหริกะมองหน้าภรรยาที่ซูบผอม ดวงตาโหลลึก แล้วหันไปมองลูกน้อยในอ้อมแขนที่ร้องไห้ระงมด้วยความหิว น้ำนมของแม่ก็เหือดแห้งไป พร้อมกับความหวัง กลางป่าลึกที่ไร้ผู้คน ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความปวดร้าว ภาพที่คุณผู้ฟังคงไม่อยากจะจินตนาการถึง แต่ความหิวโหยมันบีบคั้นจนแทบสิ้นสติ พวกเขาจำใจต้องวางลูกน้อยอันเป็นแก้วตาดวงใจไว้ใต้ร่มไม้ พร้อมกับคำอธิษฐานที่แหลกสลาย ขอให้ลูกจงรอด และหันหลังเดินจากไปทั้งน้ำตา เสียงร้องของลูกยังคงก้องอยู่ในโสตประสาท ทุกย่างก้าวที่เดินจากมา เหมือนมีมีดนับพันเล่มกรีแทงหัวใจ โกตุหริกะ และภรรยา เดินทางโซสัตโซเซต่อไป ร่างกายใกล้จะรับไม่ไหว จนกระทั่งโชคชะตายังพอมีเมตตาอยู่บ้าง สายตาฝ้าฟางของพวกเขา มองเห็นบ้านหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า บ้านของท่านกุดุมพีผู้มีฐานะร่ำรวย ทั้งสองรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย คลานเข้าไปขอความเมตตา ท่านกุดุมพีพอเห็นสภาพของทั้งคู่ ก็เกิดความสงสาร จึงสั่งให้คนรับใช้นำอาหารมาให้ ไม่ใช่อาหารเลิศรสอะไรหรอกครับ เป็นเพียงข้าวปลาอาหาร แบบที่คนรับใช้ในบ้านเขากินกัน แต่สำหรับคนอดอยากมาหลายวัน มันคือทิพยอมฤตดีๆนี่เอง ภรรยาของโกตุหริกะ ด้วยหัวใจที่ประเสริฐของเธอ เธอยื่นอาหารสวนของตัวเองให้สามี พร้อมกับบอกว่า พี่จ๋า พี่เป็นเสาหลัก พี่กินก่อนเถิด กินให้อิ่มนะ แต่คุณผู้ฟังครับ ความหิว มันเป็นกิเลสที่ทรงพลัง มันบดบังความคิดนึกคิดทุกอย่างได้ โกตุหริกะในตอนนั้น ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ร้ายที่อดโซ เขาก้มหน้าก้มตากินอาหารส่วนของตนจนหมดอย่างรวดเร็ว ความหิวยังไม่หาย เขามองอาหารในมือของภรรยา แล้วก็รับมากินต่อจนหมดสิ้น โดยไม่เหลือไว้ให้ภรรยาแม้แต่คำเดียว และในขณะที่เขากำลังเคี้ยวอาหารคำสุดท้ายอยู่นั่นเอง สายตาของเขาก็พลันเหลือบไปเห็นภาพภาพหนึ่ง ภาพที่ทำให้หัวใจของเขา ดิ่งวูบลงไปกองอยู่ที่ตาตุ่ม ที่มุมหนึ่งของชานเรือน สุนัขตัวเมียสีน้ำตาลตัวหนึ่ง เป็นสุนัขทรงเลี้ยงของท่านกุตุมพี มันกำลังก้มเลียอาหารในชาม อย่างสบายอารมณ์ และอาหารในชามนั้น ไม่ใช่เศษข้าวเศษแกง แต่มันคือข้าวมธุปายาส ข้าวที่หุงด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งอย่างดี เป็นอาหารชั้นเลิศ มีราคาแพง เป็นอาหารที่คนอย่างเขาไม่เคยแม้แต่จะได้กลิ่น วินาทีนั้นเองครับ ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของโกตุหาริกะ มันไม่ใช่ความคิดธรรมดา แต่มันเป็นความคิดที่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ความอิจฉา และความสิ้นหวัง เขาคิดในใจว่า ดูสิ เจ้าหมาตัวนั้น มันเกิดเป็นแค่หมา แต่กลับได้กินอาหารดีกว่าเรา เราเกิดเป็นคนทั้งที ชีวิตช่างอาภัพนัก สู้เกิดเป็นหมาตัวนี้ยังจะดีเสียกว่า สิ้นความคิดนั้น ทันทีทันใดครับ ด้วยร่างกายที่อดอยากมานาน เมื่อได้รับอาหารเข้าไปเต็มกระเพาะอย่างรวดเร็ว ระบบภายในร่างกายก็เกิดปั่นป่วนอย่างรุนแรง โกตุหาริกะเกิดอาการจุกเสียด แน่นหน้าอก ตาเหลือก แล้วร่างของเขาก็ล้มฟุบลง สิ้นใจตายในทันที จิตสุดท้ายของเขา อารมณ์สุดท้ายของเขา มันผูกติดอยู่กับความคิดที่ว่า หมาตัวนั้นดีกว่าเรา และนั่นคือตั๋วเที่ยวเดียว ที่นำทางอธิสมานกายหรือกายในของเขา พุ่งตรงออกจากร่าง แล้วเข้าไปสู่ครรภ์ของสุนัขตัวเมีย ที่กำลังกินข้าวมธุปายาสอยู่ตรงนั้นในทันที ไม่นานนัก ลูกสุนัขครอกใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในบ้านของท่านกุตุมพี และมีลูกสุนัขตัวหนึ่ง ที่ฉลาดเฉลียวเป็นพิเศษ มันดูเหมือนจะเข้าใจภาษาคนได้ทุกคำพูด ทำในสิ่งที่นายสั่งได้ทุกอย่าง จึงกลายเป็นที่รักของท่านกุตุมพีเป็นอย่างยิ่ง และใช่ครับ สุนัขแสนรู้ตัวนั้น ก็คือโกตุหริกะที่มาเกิดใหม่นั่นเอง ในเมืองนั้น มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ที่ท่านกุตุมพีให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างสูง ทุกครั้งที่ท่านกุตุมพีไปทำบุญ ไปอุปถาก เจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ก็จะติดตามไปด้วยเสมอ มันหมอบเฝ้าอยู่ไม่ห่าง สายตาของมันจ้องมองพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยความรู้สึกบางอย่าง ความรู้สึกที่มันเองก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่ลึกๆแล้วมันคือความรัก ความเคารพ และความเลื่อมใสอย่างสุดหัวใจ ความผูกพันนี้ลึกซึ้งขึ้นทุกวันจนน่าอัศจรรย์ บางครั้ง พระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงแกล้งทดลองใจมัน พอเดินมาถึงทางเลี้ยวเข้าบ้าน พระองค์กลับทรงดำเนินเลยไป เจ้าสุนัขก็จะรีบวิ่งไปขวางหน้าไว้ ส่งเสียงเห่าเชิงอ้อนวอน หากพระองค์ยังทรงเดินต่อไปอีก มันก็จะเข้าไปงับชายสบงเบาๆ แล้วดึงให้กลับเข้ามาในเส้นทางที่ถูกต้อง เป็นการแสดงออกถึงความรักและศรัทธาที่มั่นคงอย่างที่สุด ว่า นิมนต์ทางนี้ขอรับพระคุณเจ้า บ้านของโยมอยู่ทางนี้ กาลเวลาผ่านไป จนกระทั่งใกล้ถึงวันเข้าพรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่บ้านของท่านกุตุมพี เพื่อกล่าวลา พระองค์จะเดินทางไกลไปจำพรรษาที่ภูเขาคันธมาศ เมื่อเจ้าสุนัขเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเตรียมจะจากไป หัวใจดวงน้อยๆของมันก็แทบจะสลาย มันวิ่งวนรอบๆพระองค์ ส่งเสียงเห่า เสียงหอน ครวญคราง แสดงความอาลัยรักอย่างสุดซึ้ง น้ำตาของมันคลอหน่วย มันไม่ต้องการให้พระผู้เป็นที่รักต้องจากไป มันทำได้เพียง เฝ้ามองแผ่นหลังของพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ค่อยๆเดินจากไป ไกลออกไป จนกระทั่งกลายเป็นเพียงจุดเล็กๆแล้วลับหายไปจากสายตา และในวินาทีนั้นเองครับ ทันทีที่ภาพของพระปัจเจกพุทธเจ้าลับสายตาไป เจ้าสุนัขตัวนั้นก็ล้มตัวลงนอน หัวใจของมันหยุดเต้น มันสิ้นใจตายในทันทีแต่คุณผู้ฟังครับ จิตสุดท้ายของมันในครั้งนี้ แตกต่างจากชาติก่อนโดยสิ้นเชิง อารมณ์สุดท้ายของมันไม่ได้มีความน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ได้มีความอิจฉาริษยา แต่จิตดวงนั้นมันเปี่ยมล้นไปด้วยความรัก ความเคารพ และศรัทธาอย่างสูงสุดที่มีต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า บุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้เองได้ส่งผลในทันที ดวงจิตของมันพุ่งทะยานออกจากร่างของสุนัขที่ต่ำต้อย ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น ผ่านม่านเมฆ สู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์บังเกิดเป็นเทพบุตรผู้มีรัศมีกายสว่างไสว มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ และมีเสียงอันดังกึกก้องกังวานเป็นพิเศษ สมกับนามใหม่ที่ได้รับว่า โฆษกเทพบุตรเรื่องราวของโฆษกเทพบุตรก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แต่ข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ท่านผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ พลังของอกุศลจิตเพียงชั่ววูบ ความคิดน้อยใจในโชคชะตาเพียงครั้งเดียว ส่งผลให้คนคนหนึ่งต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในทันที น่ากลัวนะครับนี่คือเครื่องเตือนใจให้เราต้องมีสติ ต้องระมัดระวังความคิดและอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ แต่ในทางกลับกัน แม้จะเกิดในภพภูมิที่ต่ำต้อยอย่างสุนัข แต่เมื่อมีโอกาสได้พบพระรัตนตรัย ได้มีจิตที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างแท้จริง บุญกุศลอันยิ่งใหญ่นั้นเอง ก็สามารถพลิกชะตาจากเดรัจฉานให้กลายเป็นเทวดาได้ในพริบตาเช่นกัน นี่แสดงให้เห็นว่า ประตูสู่ความดีนั้นเปิดกว้างสำหรับทุกชีวิตเสมอครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม เรื่องนี้สะท้อนกลับมาถึงคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านย้ำนักย้ำหนา
นั่นคือ การฝึกจิตของเราให้คุ้นชินอยู่กับความดี ฝึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พุทธานุสติ นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ ฝึกรักษาศีลห้าให้เป็นปกติ และที่สำคัญคือ ฝึกเจริญมรณานุสติ นึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจว่า เราอาจจะตายวันนี้ การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่การแช่งตัวเองนะครับ แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับจิตใจ เมื่อเราฝึกจนชิน เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตจริงๆ จิตของเรามันจะน้อมไปในทางกุศลโดยอัตโนมัติ มันจะจับภาพพระ จับอารมณ์บุญได้เอง และนั่นคือหลักประกันที่แน่นอนที่สุด ที่จะนำพาเราไปสู่สุคติภูมิครับ สุดท้ายนี้ เรื่องราวของโฆษกเทพบุตรจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตกาล หรือเป็นเพียงนิทานเปรียบเทียบเชิงธรรมะ อาจจะไม่ใช่สาระสำคัญที่สุด แต่แก่นธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่านี้ต่างหาก ที่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เราทุกคนควรน้อมนำมาปรับใช้ในชีวิต เพื่อความไม่ประมาท และเพื่อความปลอดภัยในเส้นทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่ยังอีกยาวไกล สำหรับวันนี้ ธรรมบันดาลกรรม Story ก็ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นข้อคิดเตือนใจให้ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับอานุภาพของจิตสุดท้ายแบบนี้จากที่ไหนอีกบ้างไหม หรือมีประสบการณ์แปลกๆที่อยากจะแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมามอบให้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ